เราพูดถึงแมวที่ import เข้ามาเป็นลูกแมว
ค่ะ คือจะมาได้คือ4 เดือนขึ้นไปอะค่ะ
4 เดือนก็คือยังเล็กอยู่
อืม
แต่
ครับ
หรือใหญ่ละ
ตัวนี้เอามาตอน8 เดือนพอดีติดเรื่องแบบตอนที่เอาเข้ามาคือเราไปจองเราไปคุยเราก็คุย
อ่ะ
อ่า
เรื่องการขนส่งตอนตกลงอะคือเราบอกว่าเออเราต้องการแมวตัวนี้นะเรามีคนหิ้วของเราถึงเวลาคือ
อ่า
เมนคูนที่ดีต้องยาวๆอย่างเงี้ย
breeder เขาเรียก breeder
อ่า
ดูดิ
เขาบอกว่าโอ้คนนี้ไม่โอเคคนนี้ฉันไม่ไว้ใจฉันกลัวแบบไม่ดีนู่นนี่นั่นเงี้ยก็เลยแบบเลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆ
เออ เออเออ ครับ คุณวิลลี่ ตัวนี้หน่อย
ตัวสุดท้ายจะเป็น
อ่ะ
ปึ้ง
ขอโทษนะครับ
คือตัวนี้คือนำเข้ามาเพื่อที่จะเพาะพันธุ์จริงๆมาประกวดแล้ว
ใช่ มาประกวดด้วยค่ะคือประกวดก่อนคือแมวประกวดจะต้องถ้า breed แล้วมันจะผลจะ
เออ
drop อะไรเงี้ยค่ะตอนนี้คือ8 เดือน
นี่คือลูกแมวนะครับ
อืม
ตอนนี้ 8เดือนแล้วค่ะ
ลูกเหรอฮะ8 เดือน
ใช่ค่ะ8 เดือน
ก็ถือว่าเป็นลูกแมวแล้วครับ8 เดือนอ่ะ
หูยาวมาก นี่คือนำเข้ามาเขาชื่ออะไรตั้งชื่อไว้ไหม
ชื่อไทเกอร์อะค่ะ
ไทเกอร์คือเสือเลย
เขา ใช่ค่ะใช่
อื้อหือขนนุ่มแบบ คือสะอาดนี่คืออาบน้ำไหมแมวพวกนี้
อาบอาบค่ะ
ไม่ใช่แบบวันมาเลียตัวเองไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ค่ะจริงๆ
ต้องอาบ
เขาเลียด้วยแต่เราอยากให้สวยเราก็ต้องอาบเพื่อให้ขนเขาสวย
อื้อหือ ครับ
นี่
โอ้โหหาง
ความสวยงามเขาชอบขนมไหมครับคือดูเขายังตื่นๆกับพี่ๆ
หาง
ใช่เพราะเขาเพิ่งมาได้20
เขาอยู่นะ
กว่าวัน
แล้วไม่น่าเชื่อครับ
ยังไม่ค่อยเข้ากับเพื่อน
ผมหยิบปุ๊บเธอก็กลับมาอีกครั้ง ดักข้างหน้า
ๆ <laughs> ดักเลยนะฮะ
ถ้าผมให้เขาดูว่านี่ดูดิปุ๊บเขาจะตามมาทันทีปุ๊บเขาจะตามมาทันที
เออไปแล้วมองมองเออไปแล้วมองมองมอง มองแล้วมองแล้ว
ถ้าผมเอาวางตรงนี้เขาจะมาเกาะตรงนี้เลย
แล้วเขาต้องแบบเหมือนแบบปลาวิลลี่ไหมปศุสัตว์หรือต้องมาตรวจโรคอะไรก่อนไหมกับการที่เข้ามา
ก่อนเข้ามาเขาตรวจมาเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะต้องผ่านด่านที่สุวรรณภูมิ
ครับ อืม
ผ่านด่านที่สุวรรณภูมิแล้วก็ตอนจะเข้าก็ต้องไปฉีดยาที่ต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะการนำสัตว์เลี้ยงหรือว่าแมวเนี่ยเข้า
ใช่ค่ะใช่
ครับ
มาเนี่ยให้ฟาร์มเอาเข้ามาดีที่สุดเนาะอย่าไปเอา
ใช่ค่ะ
ไปคนไปหิ้วเองไม่ดีไม่น่าจะ
เอง
ใช่
เข้าได้
ไม่แล้วก็ทำเรื่องเยอะเพราะว่าต้องให้ฉีดยาที่นู่นอะไรมาเสร็จเรียบร้อยกว่าจะผ่านด่านที่นี่ก็มาเอา Maine Coon ที่นี่แหละง่ายสุดเลยเพราะว่ามันมีสายพันธุ์ที่เรียกได้ว่า
ครับ
standard อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
นะฮะแล้วก็มาคุยกับคุณเปิ้ลว่าอยากจะเลี้ยงต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคือแนะนำว่ามันมีเพจใช่ไหมคุณเปิ้
ครับ
ใช่ค่ะใช่
ลเราเข้าไปคุยกันในเพจก่อน
ได้ค่ะ
พอคุยในเพจเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ได้เยอะมากว่าเฮ้อเนี่ยมันคุณมีที่พอที่จะเลี้ยงหรือเปล่า
ใช่
อืม
ถูกไหมเขาอาจจะไม่ได้ใช้ที่เยอะมากแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ต้องชีวิตต้องไม่น่าเบื่อ
ค่ะ
เออ
นะ
ใช่ค่ะใช่
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าคุณเปิ้ลจ้องแมวตัวนี้อยู่เพราะอะไรฮะ
ค่ะ
ก็อยาก คือปกติแมวที่เนี่ยนะครับ
เออมันกลัวมันจะทะเลาะกันหรืออะไรฮะ
ก็เป็นห่วงเขานิดนึงพอดีเขาเพิ่งมาได้20 วันยังไม่คุ้นเคยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยตอนเลยแยกไว้
อ๋อ อ๋อถ้าอย่างนั้นอุ้มกลับได้ฮะ
ไม่เป็นไรครับเขาดูแลตัวเองได้เขา8 เดือนละ
เออนะฮะก็ค่อนข้างที่จะไม่มีใครครบพอไอ้ตัวนี้มาตัวอื่นไปหมดเลย
แต่ว่า คือเขายังดูตื่นๆอยู่เพราะคือจริงๆอ่ะ plan ว่าจะมานานมากๆแล้วเราก็จองประกวดเขาไว้สองงาน
อืม
ไปประกวดมาแล้วค่ะ
ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้ไหนถ้วยนี้ป่ะ
ไม่ใช่อันชุดนี้ของบ๊อบอะค่ะของเขานี่เป็นโบยเนี่ยค่ะโบยใหญ่เนี่ยค่ะ Best in Show
เออ โอ้โหไฮโซโบใหญ่
เนี่ย
อ้าวอันนี้โบหรอกเหรอตอนแรกก็นึกว่าแต่งบ้าน
โบ
ไม่ได้มองขึ้นไปเลยนึกว่าผ้าม่านเราก็บอกเอ๊ะทำไมผ้าม่านที่นี่สั้นจังเลยโอ้เป็นนี่ฮะโอ้โหรางวัล
เออ เออ ยาวยาว เบสอะไรฮะได้ junior ฮะ
ค่ะเป็น Best Junior Long Hair ค่ะสวยเป็นแมวขนยาวที่สวยสุดในงานอะค่ะ
ครับผม สวยสุดในประเทศไทยแล้วกันนะ
ไม่
อ่าประมาณนั้นแล้วกันนะได้รางวัลไปแล้วเพราะฉะนั้นลูกออกมาก็น่าจะ
<laughs> ในงานวันนั้นละในงานวันนั้นละกันนะ ค่ะ
มีราคาอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับนะฮะ
เราเอาเขาเข้ามาเป็นแม่พันธุ์หรือว่าเป็นพ่อพันธุ์
เป็นพ่อพันธุ์ค่ะเป็นตัวผู้ค่ะ
เป็นพ่อพันธุ์แล้ว คือเราต้อง import ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ป่ะคุณเปิ้ลหรือว่ายังไง
จริงๆเรามีแม่พันธุ์ของเราสำหรับคู่ตัวเนี้ยมีแม่พันธุ์อยู่แล้วอะค่ะ
เรามีแม่พันธุ์อยู่แล้ว
คู่ ใช่ค่ะ
แล้วแม่พันธุ์เขาคือลายเสือตะกี้ป่ะไม่ใช่
ลายเสือไม่
แม่พันธุ์ลายเสือที่มาถึงที่ก็ไปฮีทอยู่อ่ะนี่เขาตามผู้หญิงอย่าง
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เอ้ย
เดียวเลยบ๊ อบนี่อาการแย่มากเนี่ยเหมือนเพื่อนผมเลยอ่ะบ๊อบ
เออ ครับผม
มาถึงไม่มีสนใจแขกเคิกไม่รับแขกมา
เออ เออ
แล้วนั่งเฝ้าอย่างเงี้ย
เออ
ที่หน้าห้องน้ำอย่างนี้เลย
นี่หน้าห้องน้ำสมมตินั่นนี่เป็นหน้าห้องน้ำ
ใช่
โอ้ยไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
และแน่นอนนะครับคุณโบ๊ทวิบูลย์นันท์นะฮะอยู่ที่นี่
คุณไม่ทำอะไรเลยตัวนี้ใช่ไหม
สมมุติว่าสายประกวดแมวคุณเปิ้ลแนะนำยังไงบ้างสมมุติว่า
ค่ะ
เออ
มาถึงปุ๊บผมเป็นคนใหม่มาแล้วก็แบบว่าเฮ้ยผมก็อยากจะได้แมวดีๆแล้วก็ไปประกวดทำยังไงดีเริ่มต้นยังไงดี
จริงๆก็คือต้องศึกษามาพอสมควรส่วนมากที่เขาจะประกวดจะศึกษากันมาก่อนนะคะแต่คือหลักๆวิธีการเลือกอะค่ะเมนคูนที่จะไปประกวดได้คือสำคัญเลยหาง
อ๋อส่วนสำคัญของมันคือหาง
หางคือเมนคูนหางลักษณะพิเศษคือหางต้องเป็นพวงขึ้นมาอย่างนี้
คือเป็นพวงแบบนี้เลย
ใช่ค่ะอันนั้นก็คืออย่างหนึ่งแล้วก็และที่สำคัญกว่าคือปลายหางห้ามงอห้ามงอเด็ดขาด
นี่นี่ เออ
โอ
งอลักษณะเป็นไงงอคือ
้
หมายถึงว่างอทุกอย่างปลายหางห้ามงอแล้วก็คือหางต้องตรงอะค่ะคือเหยียดจับดูก็ต้อง
อืม เหยียดเหยียดจับ
เหยียดตรงใช่ค่ะเหยียด
พอ
คือตรง
ตรง
เขาตั้งตรงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาฟูขึ้นมาเนี่ยก็คือปลายหางนี่เหมือนแบบพวก
อืม
เหมือนหางนกอ่ะ
เออ
นะมันต้องแบบกระจายตัวได้สวยงามไม่มีคดงอนะฮะอ่ะหางไปละมีอะไรต่ออันที่สอง
ครับ เออ
คือถ้าเป็นตัวผู้ต้องมีไข่สองใบ <laughs> ถึงจะประกวดได้
แมวมีไข่วายใบเดียวด้วยเหรอ
อุ้ย
<laughs> มีก็มีได้ค่ะภาวะทองแดงอย่างเช่นว่าถ้าไม่ได้ซื้อกับเราเงี้ยไปเลือกที่อื่นเงี้ยสำคัญเลยต้องไปเลือกให้มันครบด้วย
ครบไข่ถ้าสมมติไข่ใบเดียวถูกตัดคะแนนหรือเข้าไปแข่งไม่ได้เลย
ถูกตัดสิทธิ์ถูกตัดสิทธิ์เลยค่ะไม่ได้
อ๋อ
ถูกตัดสิทธิ์เข้าประกวดไม่ได้เลย
แมวต้องมีไข่สองใบนะครับถ้าเป็นตัวผู้ถึงเข้าประกวดได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกนั้นก็อยู่
อ๋อ
body ไหม
เดี๋ยวกันนะคะแล้วก็อย่าง เออแต่ฟันอะเรื่องฟันก็สำคัญอะค่ะฟัน
ฟันครับต้องเป็นไงฮะ
มันจะต้องแบบมันจะต้องเท่ากันเสมอกันอย่างเงี้ยค่ะไม่ยื่นอืมใช่ใช่ค่ะ
ไม่มีแบบ เป็นเฉาะออกมาคือฟันเรียบฟันสวย
อย่างดูตรงอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวด้านข้างจะเห็นว่ามันเรียบ
เออเออ
อย่างเงี้ยต้องเรียบกันเสมอกันไม่มีแบบข้างล่างเข้าไปอ่าค่ะ
แหลมอ่า นะฮะมีอีกไหมฮะ
คือหลักๆก็จะมีสามอย่างนี้ที่สำคัญที่ถ้าจะต้องไปเลือกเลยคือหมายความว่าอันนี้คือประกวดได้นะไม่หมายความว่าจะชนะ
แค่นี้ ครับ อืม
ที่เหลือคือเราไปดูพวกโครงสร้างขน
ครับ
ขนทำยังไงให้ฟูขนาดนี้
เออ
ผมก็ไปมาหลายที่ผมก็เห็นแมวมาเยอะไอ้นี่ดูแลยังไงเนี่ยฮะ
ไม่ค่อยฟูอ่ะ สระ
มัน
ดูแลยัง
ผมสระ
ตีฟูเหรอ่ะตีฟู
ใด
ตีฟูไหม
ตีฟู conditioner มีอะไรไหมมี
เออ
มีก็มีการดูแลเส้นขนต้องอาบน้ำบ่อยหน่อยอะค่ะแล้วก็มี
อาทิตย์หนึ่ง
แปรง
กี่ครั้ง
จริงๆถ้าไม่ได้ประกวดก็สักเดือนละครั้งก็ได้อะค่ะแต่ถ้า
แต่ถ้าจะประกวด
ก็ต้องบ่อยหน่อยอาทิตย์ละครั้ง
อืม
หรือว่าช่วงประกวดก็อาจจะ
คือถ้าเราปล่อยปุ๊บมันจะเงากว่านี้หน่อยถูกไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาประกวดเราเอาแมวไปงานประกวดเนี่ยผมยังไม่เคยไปงานประกวดแมว
ค่ะ
เออ
วางไว้เฉยๆต้องยืนถือ
เออ
หรือโชว์เดินเดินโชว์จูงอย่างหมาเนี่ยมันต้องผูกคอแล้วก็เดินโชว์ว่าเดินได้เหมือนไก่แจ้ใช่ไหมไก่แจ้ก็พอวางปุ๊บต้องเดินได้
ไก่ไก่ เหมือนไก่ เออ เออ อ่า ต้องเดินถ้าเดินไม่ได้ถอยหลังหรืออะไรออกจากที่ทำงานเลย
ถอยหลังตก เออของแมวเนี่ยมีอะไรฮะ
ของแมวนี่ก็คือมีทั้งแบบเราอุ้มโชว์ แล้วแต่ว่าเราไปงานของที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะอย่างถ้าเป็นอย่าง
อืม
CFA อ่ะเขาจะสไตล์แบบปีนเสาจะมีเสาต้นหนึ่งอยู่
เออ
ให้แมวขึ้นไป
เขาจะ แมวก็มันจะเป็นเสารับเล็บเป็นแท่งกลมๆอะค่ะแล้วมีเชือกพัน
อืม อืม
เขาก็จะให้แมวอะปีนเสานั้นเขาก็จะเช็คพวก body อะไรให้แมวปีนเพื่อที่จะแบบดู
อ๋
คือ
body
อให้มันดูยาว
เขาแต่กรรมการไม่มาจับแมว
จับค่ะเขาจะให้วางมันจะเป็นแท่นเขาก็จะเช็คเหมือนที่เราจับดูหาง Maine Coon หางก็ต้องยาวๆอย่างน้อยก็ต้องแบบเท่าตัว
ๆอืม โอ้เท่าตัวด้วยนี่ปุ๊บเท่าตัวอย่างนี้เลยเออนี่อย่างนี้
มันจะสวยเท่าต้องเท่าตัว อืม
ก็คือเราแยกประเภทการประกวดสำหรับเฉพาะ
ค่ะ
Maine Coon กันเฉพาะเลยใช่ไหมไม่
จริง ไม่เฉพาะ
ครับ
ได้แบบว่า overall ของแมวทั้งหมด
ก็ คือจริงๆตอนแข่งอ่ะเขาจะแข่งรวมแต่เขาก็จะมีคะแนนแยกสำหรับแต่ละสายพันธุ์ถ้าเราต้องไปที่หนึ่งของสายหรือที่สองของสายเราถึงจะได้เข้ารอบเพื่อจะไปแข่งรอบต่อไป
เออ ครับ อืม ครับเวลาอย่างเงี้ยเราควรจะเอาแมวอายุประมาณสักเท่าไหร่ สมมติจะเอาไปเลี้ยงอย่างเงี้ยเริ่มจาก
จะเอาไปเลี้ยงต้องเริ่มต้นที่จริงๆต้องทำวัคซีนครบก่อนอะค่ะอย่างน้อยสองเข็ม
คือเราจองปั๊บ
ค่ะ
ว่าตัวนี้พี่ก็จะทำวัคซีนให้อายุประมาณ
ใช่ค่ะ จริงๆอย่างน้อยคือน่าจะสามอย่างน้อยคือ3 เดือนนะคะ
3 เดือนแล้วค่อยเอากลับไป
ค่ะ ใช่ก็สะใช่ค่ะใช่
3 เดือนฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เอาไปเลี้ยงนะฮะเออก็มีขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อายุยืนไหมอ่ะคุณเปิ้ล
อายุยืนไหมจริงๆมันอยู่ที่การดูแลของเราค่ะเหมือนแมวทั่วไป
อ่ะสมมติเราดูแลอย่างดีเลย
แมวอายุยืนนะคะก็น่าจะถึงเกือบ20 ปีอะค่ะ
อุ้ย
แต่จริงๆนี่ยังไม่เคยเลี้ยงถึง20 ปีนะคะเพราะว่าเริ่มเลี้ยงมา5 ปีกว่า
เพิ่ง5 ปี
ค่ะ5 ปีกว่า
อืม
แมวเนี่ยพอประกวดเสร็จเรียบร้อยได้ยินว่าได้ยศด้วยเหรอ
อุ้ยมียศเหรอยศคืออะไรฮะ
ได้ค่ะ มีค่ะมี ก็เหมือนแบบตำแหน่งคือประกวดแล้วมีการเก็บคะแนนเก็บใบ cer เพื่อขึ้นตำแหน่งด้วยอะค่ะ
อืม
ค่ะอย่างเขา
เป็นตำแหน่งก็เรียกว่าอะไร
อย่างมี champion inter champion ในไทยนะคะ grand champion ตอนต้นเนี่ย
อืมเหมือนปลาเลย
แต่ Grand Champion
เออเออ
ใช่ค่ะ
อ่ะสมมุติว่าเขาได้รางวัล Grand Champion
ค่ะ
คือใหญ่ดีที่สุดในงานนั่นหมายความว่าถ้าต่อไปเนี่ยมีคนมาจองลูกกันเยอะเลยใช่ไหม
เออ ปีหนึ่งได้กี่ตัวพี่จำหน่ายได้ปีหนึ่งได้กี่ตัว
ปีหนึ่ง อืมไม่มั่นใจนะจำไม่ได้ค่ะแต่ก็ไม่ได้
ประมาณห
หลักหลักเลยอะค่ะ
ลักร้อยไหม
โอ้ยไม่มีอะ
ไม่ร้อยค่ะไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยค่ะไม่ได้แบบไม่ได้ปริมาณเยอะขนาดนั้น
ไม่กี่สิบเอง
ครับ
คือของเราอะ มี
คัดคุณภาพค่อยๆเอาจริงไม่ใช่แบบ
จำนวนใช่ ใช่ คือเราไม่ได้มีทุกวันแบบเออเข้ามาซื้ออะไรอย่างงี้ได้นะคะก็จองแล้วก็เหมือน
สเปะสปะ เออ
นั่นหมายความว่าสมมุติว่าแมวตัวผู้ได้แชมป์มาปุ๊บมันทับกับตัวเมียได้หลายตัวแต่เราก็ไม่ได้มีตัวเมียมาให้แบบว่าให้เขา
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
เราไม่ได้มีแมวสีขาวที่จะเอาลายของตัวผู้ไปทับออกมาเป็นเต็มไปหมด
เออ
มันเรื่องการดูแลด้วยค่ะถ้าเรามากไปอะคุณภาพมันก็จะไม่ดีเรื่องแบบ
ไม่ใช่ ครับ
จริงๆเราก็ต้องดูทั้งสุขภาพของตัวเมียด้วยตัวเมียปีหนึ่งหนึ่งตัวปีหนึ่งทับได้แค่สองคอก
อืม อืม ครับ
มันมีข้อจำกัด
เพราะฉะนั้นไอ้สองคอกเนี่ยต้องโดนทุกตัวออก
เน้น
ใช่ค่ะใช่
มา
ครับ
ค่ะ
ออกลูกมาทีกี่ตัวเมนคูนเนี่ย
ก็คือ ห้าตัวห้าตัว
ห้าตัวประมาณ
อื
ประมาณนะคะ
มาแล้ว
ม มาแล้วค่ะ
ดำ
น่ารักค่ะท่านผู้ชมบอกได้เลยว่าแมวเมนคูนเออก็เป็นแมวที่มีจิตใจที่แบบว่าไม่ได้ แบบแต่จะเป็นขี้อ้อนมากกว่าเห็นจากที่คุณวิลลี่เนี่ยถืออาหารเนี่ยทุกคนจะต้องก็มาเลียมาเลีย
แต่ผมแนะนำเลยนะเพราะว่าจริงๆอ่ะควรจะต้องเลี้ยงเพราะว่าอย่าง
นี
นี่
่
เวลาเราดูความยาวของมัน
โอ้โห
โอ้โหนี่ เวลา เขาเนี่ย
เออนิ่ง
มันจะใหญ่และยาวและหนักแล้วก็หัวเนี่ยต้องอย่างนี้นี่โอ้โหเริ่มเทิม
นิ่ง เออ เออ
แน่นอนนะครับเลิกยุ่งกับผู้หญิงแล้วออกทีวีก่อน
ค่ะตัวเนี้ยคือเขามียศยาวมาก
มีหนวด ยศอะไรฮะชื่อ
ยศยาว
Master Inter Champion
เออ
Master Inter Champion เพราะฉะนั้นเขาเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะระดับ top เลยเพราะว่าปีที่แล้วเขา อันดับ5ของไทยอะค่ะเขาประกวด WCF คือมีการสะสมคะแนนทั้งปีอะ
อืม ครับ
เขาเป็นอันดับ5ของทุกๆสายพันธุ์คือใน
ของทุกสายพันธุ์
อืม
เขาจัดมันมีประกวดเป็นหลายร้อยตัวค่ะเขาจัดอันดับ10หนึ่งใน10แต่ของบ๊อบที่อันดับ5
อันดับห้าคือ top five อ่ะ
โอ้ชื่อยาวมาก
ใช่
ครับ
ของแมวที่ดีที่สุด
ค่ะ
อ
ใช่ค่ะแล้วเป็น
ืม
Maine Coon adult รุ่นโตอะค่ะที่สวยที่สุดดีที่สุดในปีที่แล้ว
นั่นหมายความว่าในห้าอันดับนั้นน่ะ
ครับ
เขาเป็นเมนคูนคนเดียวไอ้ตัวเดียวเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมมันก็จะเป็นสายพันธุ์อื่นๆไป
ใช่ค่ะ
แต่เขาเนี่ยคือเบอร์หนึ่งละ
อืม ครับ
เขากำลังจะมีลูกยัง
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีหนึ่งข้อค่ะ
หนึ่งข้อมีคนจองไปหมดยัง
จองไปหมดยัง
อันนี้เป็นของลูกค้านะ
ไม่ขาย
เขาไม่ขายเก็บค่ะเก็บหมด
โอ้โห จบมาโอ้ถ้าอยากได้ก็ต้องรอไปดูในเฟซบุ๊กเอา
ของ คือยังไงหมายความว่าลูกค้ามาติดต่อ ขอให้บ๊อบไปทับตัวเมียเขาเหรอหรือยังไง
อ๋อเป็นเขามีคู่ของเขาแล้วอะค่ะเขามีคู่อยู่แต่ว่ามีลูกแล้วแต่ก็เก็บอะค่ะไม่ได้ขาย
อืม
ก็ไม่ได้ขายอ่ะมันก็แล้วแต่อารมณ์คนนะ
คอกแรก <laughs>
ก็แล้วเขาประกวดป่ะ
ตัวไหนคะตัวลูกอะคะ
เออตัวลูกๆอ่ะ
ตัวลูกเพิ่งคลอดอะค่ะ3 เดือน3 เดือน
ก็ไปคุยกับเจ้าของแล้วกันนะก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันแต่แต่ละคนอยากได้ของดีทั้งนั้นแหละใช่ไหมฮะ
อืม ครับผม คือแบบมาเป็นจำนวนจำกัดไม่ได้แบบทำเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถูกถูกจริง
ถ้าใครอยากนะฮะใครอยากลองเลี้ยง แมวเมนคูนก็ต้อง ใช้เวลาหน่อยแล้วกันมาดูแล้วมาจองแล้วก็มาคุยดูจองคุยแล้วโอเคหรือเปล่าถ้าได้ก็เอากลับไป
ๆจริง คุย หาความรู้ก่อน
เออ
ใช่ค่ะ
จริงๆอ่ะเพราะว่ามันก็จะไม่เหมือนกับเลี้ยงแมวทั่วไป
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆนะฮะเพราะว่ามันก็มีการดูแลเหมือนกันแล้วตัวเขาใหญ่
ครับ
ตัวเขาใหญ่ถึงเวลาที่เขามือตะปบแล้วดึงแขนเราเข้าใกล้เพื่อจะกินอาหารอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เจ็บใช้ได้ถึงเวลาแล้วอ่ะ นะ
อ่ะถ้าใครชอบ คลิปเรานะฮะ
อย่าลืมนะครับกด subscribe แล้วก็ notification ด้วยนะครับผมแล้วก็แชร์กันไปได้เลยนะฮะ
notification ด้วย ครับ ครับ
สำหรับทาสแมวทั้งหลายอย่าลืมครับที่ไหนอยากให้ไปอีกแนะนำกันมา
อ่า
inbox กันเข้ามาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแวะไปที่นี่เพลินเลยอ่ะขออนุญาตให้อาหารแมวไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณที่ติดตามสวัสดีนะครับขอบคุณคุณเปิ้ลนะครับ
ครับ ขอบคุณนะฮะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ดูข้างหลังสวยเลยปล่อยหาง
หั่นตะไคร้ ปั่นตะไคร้ปาตะไคร้
Subscribe ใช่ อย่าลืมติดตาม
Saranair Channel นะฮะกด subscribe ได้เลยนะฮะอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ครับ